มีอะไรกินบ้าง
อะไร
ไม่ได้ค่ะเปิดไม่ได้ค่ะ
มันจะเป็นอะไรนักหนาวะนางหยวกก็แค่จะเปิดดูว่ามีอะไรกินบ้างมันจะตายหรือไง
โอ๊ยตายแล้ว มันเกมตามล่าหาสมบัติหรืออะไรกันเนี่ยฮะอีตาบ้านนั่นน่ะมันเฟอะฟางจริงเลยนะแทนที่จะซ่อนที่เดียวกันเนี่ยแต่ดูซิมันกระจายกันซ่อนแบบเนี้ยอุตส่าห์จะกินอยู่แล้วอ่ะไม่จะหาเจออ่ะอยู่ไหนเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่
ฮะ
เจอแล้วถุงนึง
เฮ้ย นี่โอ๊ย
นี่ซินดี้เสร็จหรือยังเนี่ยเหลือเยอะไหม
นี่แทนเร่งอยู่ได้ลืมตัวคิดว่าแฟนเดนเป็นคนใช้จริงๆหรอยังไงอะฮะ
เหลือทอดมันแล้วก็น้ำพริกอีกอะค่ะ
อืมดีมากไปไปหาแยกย้ายกันไปหาด่วนด่วนด่วนเร็วเร็วดิ เร็ว
เจอแล้ว
ดีมากดีมากเหลืออะไรอีกไปหา
นี่ใจคอเธอจะยืนเฉยไม่ช่วยกันหาเลยหรือไงฮะเหนื่อยนะเนี่ยรู้เปล่า
ตัวโทษที
หาสิช่วยกัน
แทนช่วยนะ
เหลือเหลือพะโล้สัญญา
เหลืออะไรเหลืออะไร
พะโล้
พะโล้เหรอ นี่อะ ว้ายเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเลยนี่ไง
นี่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 เร็วเร็วเลยเร็วเร็วเลย
ทำอะไรกันอ่ะ
โถ่ยลำไย นี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่ามือเนี่ยต้องล้างให้สะอาดสกปรกเนี่ยห้ามจับอาหาร
ขอโทษค่ะ
จำไว้ด้วยนะฉันเนี่ยเกลียดคนสกปรกที่สุดเลย มีอะไรกินบ้าง อะไร
ไม่ได้ค่ะเปิดไม่ได้ค่ะ
มันจะเป็นอะไรนักหนาวะนางหยวกก็แค่จะเปิดดูว่ามีอะไรกินบ้างมันจะตายหรือไง
โอ้ยมันไม่ตายแล้วค่ะคุณลุงค่ะแต่ว่า มันจะไม่เซอร์ไพรส์ไงคะ คุณลุงรอไปดูที่โต๊ะอาหารดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรกินบ้าง
ถูกต้องครับพ่อนะพ่อผมว่าแมนๆอย่างเราเนี่ยออกไปข้างนอกดูมวยคู่เอกกันดีกว่าส่วนเรื่องในครัวเนี่ยปล่อยพวกหญิงหญิงจัดการกันไปดีไหมครับพ่อถูกต้องใช่ไหมครับอ่ะไปเลยครับพ่ออ่าไปเลยไปเลยครับสบายสบายไป
ฉันดูมวยค่ะคุณลุงค่ะ
แต่พ่อไปเถอะ
เฮ้ยแก ฉันน่ะหมั่นไส้ในแทนจริงๆเลยอ่ะเมื่อกี้น้ำผักแกเกือบล้มน่ะ เฮ้ยแล้วคนบ้านนี้เป็นอะไรกันนะกันหนาถึงได้ยุ่งวุ่นวายจริงๆเลยอ่ะเนี่ยคนจะทำกับข้าวเนี่ยมามุงดูอยู่นั่นน่ะแล้วเมื่อไหร่จะเทเสร็จเนี่ยฮะ นี่เราจะมีคนมามุงอีกไหมเนี่ยแก
ว่าไงให้นางลำไย ว่ายังไง เอาเอาเอาแม่คุณแม่คุณเอาเข้าไปนี่
ทำสิ
ทำครัวนะยะหล่อนไม่ใช่ทำสงคราม
ทำนี่แต่ลำไยทำ
ทำมาถึงไหน
คุณป้าค่ะคุณป้าคุณป้า
โอ้ยสุดจะอดโอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ย อมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก